สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่างหนึ่งกำลังออกแบบป้ายนะครับ ป้ายมีขนาด 60 เซนคูณเมตร70นะครับ แต่ทีนี้ เครื่องของช่างหนึ่ง มีความยาวแค่ เมตร20 กว้าง 60 นะครับ และอีก ประการหนึ่งก็คือไม้เนี่ย ไม่ได้ สมมาตรครับผม ไม้มันไม่ได้สมมาตรมันเป็นลาย อิสระแบบนี้ครับ โค้งแบบนี้นะครับ โค้งแบบคล้ายๆเกือบเป็นตัว S แล้วครับ ทีนี้เวลาเรานำเข้าเครื่องเนี่ย ก็จะ ทำการ ออกแบบยากนิดนึงนะครับ ประการแรกไม้มีขนาดใหญ่กว่าเครื่อง ยาวกว่าเครื่องนะครับ ประการที่2ไม้ ไม่ได้สมมาตรนะครับ เป็นรูปร่างอิสระ แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่น ช่างหนึ่ง ก็จะดราฟ เส้น ที่เป็นรูปไม้นะครับ ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ไม้จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ช่างหนึ่งก็ดราฟเส้นขอบของไม้นะครับ บริเวณรอบๆไม้ ไว้นะครับ แล้วก็กำหนดขนาดความยาวที่สุดความกว้างที่สุดของไม้ไว้นะครับ พอมาถึงใน ArtCam ช่างหนึ่งก็นำเข้านะครับ โดยการ import เส้นเวกเตอร์ที่เป็นไม้เข้ามานะครับ แล้วก็มาวาง ขยายให้เต็มกับพื้นที่ ที่กำหนดไว้จริงนะครับ คือ 1,700 มิล หรือว่า 170 เซนนะครับ ส่วนความกว้างนั้น ก็ช่างหนึ่งก็กด Alternate Shift ค้างไว้ให้มัน ได้สัดส่วนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาดูนะครับว่าช่างหนึ่งจะแกะยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลย ช่างหนึ่งจะแกะ คำว่าบ้านเภสัชกรหญิงพีรยาก่อนนะครับ เนื่องจากขนาด ของตัวหนังสือ นะครับ ไม่เกิน 120 นะครับ ไม่เกิน 120 เซน ตัวนี้สามารถแกะได้รอบเดียวเลยนะครับ ใช้ดอก V-bit ในการแกะ ตัวนี้นะครับ ตัวชื่อนี้นะครับ ใช้ดอก V-bit ในการแกะรอบหนึ่งก็ออก to ไปเลยนะครับ to 3D Profile แล้วก็มาที่ตัว V-bit นะครับ ก็ออก to ตัวนี้ไปก่อน จากนั้นนะครับ ช่างหนึ่งก็จะมาออก to ตัวที่ 2 โดยที่ช่างหนึ่งสร้างเส้นกรอบไว้ตรงนี้นะครับ พอสร้างเส้นกรอบไว้ตรงนี้เสร็จแล้ว ช่างหนึ่งก็จะมากำหนดจุดนะครับกำหนดจุดเริ่มต้นนะครับ โดยที่ใช้คำสั่ง choose with cursor นะครับ ต้องมาที่หน้า 2D ก่อนนะครับ ถึงจะ choose ได้นะครับช่างหนึ่งก็จะกำหนดจุดเริ่มต้นว่าจะเริ่มต้นงานตรงไหนนะครับสำหรับดอกลายมุมตัวนี้นะครับ ก็กดไปเลยนะครับ 1 ครั้งนะครับ กดโอเคครับผม แล้วเราก็มาดูตรงที่ 3D View นะครับ สังเกตไหมครับ จุดเริ่มต้นของเราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ชิ้นนี้ก็ออก to ไปนะครับ เป็น 2D Profile V-bit เหมือนเดิมนะครับ ครับผม รอบต่อไป ช่างหนึ่งก็จะมาแกะตัวหนังสือนะครับ 45 ถนนเทศบาล 13 ตำบลบัวใหญ่นะครับ โดยช่างหนึ่งได้สร้างเส้นกรอบไว้นะครับ เส้นกรอบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ 2D View นะครับไปที่โมเดล Set Position นะครับ Choose with Cursor นะครับนำ cursor มากดตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ ตามที่ถนัดเลยนะครับช่างหนึ่งจะกดตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยกดปุ๊บ แล้วก็กดโอเคเข้าไป ไปดูที่ 3D View นะครับจุดเริ่มต้นของเราก็จะอยู่ตรงนี้ งานก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วก็แกะตรงนี้มา ต่อไปนะครับ ต่อไปเมื่อแกะฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ขยับไม้ลงมาทางนี้นะครับ ขยับไม้ลงมาทางซ้ายนะครับ ขยับไม้ลงมาทางซ้าย แล้วก็เริ่มนะครับ เซตเหมือนเดิมนะครับ ที่จริงต้องเซตให้เสร็จก่อนนะครับ เมื่อกี้ช่างหนึ่งพูดผิดไปคือเซตตอนนี้เป็นช่วงของการออกแบบนะครับ set position ของ คอลัมน์นี้นะครับ คอลัมน์ที่เรากำลังจะแกะอยู่ตรงนี้ก็คืออำเภอบัวใหญ่นะครับ จังหวัดนครราชสีมา 30120 ตัวนี้นะครับ ก็ set position นะครับ ช่างหนึ่งจะเซตไว้ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายบนตรงนี้สมมุตินะครับ ครับ เราต้องไปที่ 2D view ก่อนนะครับ ถึงจะ set position ได้นะครับ ก็เซตไว้ตรงนี้นะครับ มาโมเดล set position นะครับ ก็กดไป 1 ครั้ง แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วไปดูที่ 3D view นะครับ จุดเริ่มต้นของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ได้กี่ชิ้นแล้วครับ 1 2 3 4 ชิ้น ได้ 4 ครั้งแล้วนะครับ ครั้งที่ 5 นะครับ ครั้งที่ 5 ก็จะมาแกะตัวนี้นะครับ ไปที่ 2D view นะครับ แล้วก็ไปที่โมเดล set position ครับ นะครับ กด position ที่เราต้องการทำให้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ กด 1 ครั้ง กดโอเค แล้วไปดูที่ 3D view นะครับ นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเราจะอยู่ตรงนี้ จากนั้น นะครับ เมื่อเราออกแบบเสร็จเราก็ออก Toolpath นะครับ ปกติครับ VBit ครับ วิ่งปกตินะครับ สังเกตได้ไหมครับ เราจะได้มีชิ้นงาน 1 ชิ้นนะครับ 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้น 5 ชิ้นนะครับ ป้ายเดียวนะครับ ทำการแกะอยู่ 5 รอบนะครับ วิธีการแกะ นะครับ ก็แกะ รอบแรกเสร็จแล้วนะครับ แกะรอบแรกเสร็จแล้ว ก็ขยับไม้นะครับ ขยับไม้ ให้ตรงตามตำแหน่ง บริเวณไม้ช่างหนึ่งก็จะขีดกรอบแบบนี้ไว้นะครับ ขีดกรอบ กรอบ แล้วก็กรอบกรอบไว้นะครับ เพื่อที่จะทำเป็นจุดอ้างอิงนะครับ จุดอ้างอิงของชิ้นงาน จะได้ง่ายแล้วก็ การแกะจะได้ต่อเนื่อง ไม่ผิดพลาดนะครับ ก็คือจะวาดเส้นกรอบไว้ พอถึงเวลาก็ใช้จุดอ้างอิงหรือว่าจุดเริ่มต้น ตามที่เราเซตไว้ นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวยังไงวันหลังช่างหนึ่งจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ